สวัสดีนะทุกคน นิกกี้เดินทางออกจากบ้านแต่เช้าเลยนะ มีทำงานนะทุกคน คุณเขาเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปถ่ายซีรีส์นะทุกคน แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้ว
เวอร์มาก
อยากอยู่นานๆนะเมืองกาญ
โอเค เดี๋ยวให้พี่ก้อยเพิ่มคิวไป
บล็อกแล้วบล็อกไลน์แล้วไปเลยจ้า
แล้วพอเลิกงานกลับถึงบ้านนะทุกคน คุณเขามีไลฟ์ด้วย ไลฟ์ตอนแรกเสร็จนะ ก็ไปฟังเพลงของพี่ตูนชิวๆ คือคุณเขารอดูบอลนะทุกคน ก็เลยขึ้นมาไลฟ์อีกรอบ สรุปแล้วก็คือมีไลฟ์สองตัวนะทุกคน เราลงไว้แล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าเรารวมไว้เป็นคลิปเดียวกันนะทุกคน ส่วนอันนี้นะทุกคน คือคุณเขาโปรโมทเสื้อคอลเลกชัน5 เป็นเสื้อบอลแบบใหม่นะทุกคน จะเปิดพรีออเดอร์วันนี้วันแรกนะ ราคาเหมือนเดิมนะทุกคน 690 บาท แล้วรอบเนี้ยมีไซส์ของผู้หญิงด้วย
ว้าว
ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมสั่งนะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย